สวัสดีฮะ
ใช่
ไม่ใช่ทางนี้สวัสดีฮะสวัสดีน้องพลอย
สวัสดีพี่นิวค่ะ
สวัสดีคนดูฮะไม่ได้อยู่กับผ้าขาวมาอยู่กับโลโก้ mellowpopthakyouparty2023 Present by และตะซอยเพราะนี่คือติ่งติงติ้ง เพลงขึ้นมาไปฟังได้ไหม
เราพอแล้วได้ปะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่กันเนี่ย
วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกาตอนนี้เราอยู่ที่เดอะสตรีทรัชดาเพราะว่าอะไรพี่นิว
ก็พามาที่หอมีคอนเสิร์ตจัดโดย Mellow Pop ขอบคุณทางผู้จัดที่ให้เรามาซอกแซกกับงานครั้งนี้
Yeah วันนี้คนเยอะมากแฟนคลับแบบว่าอูอ่างมากเลยน้องๆศิลปินดารามากันมากมายมหาศาล
จริงแล้วคิวเนี่ยคนหน้าคุณตาคนโด่งดังเยอะ
เบียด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 ลองดูซิวันนี้เราจะ เก็บภาพบรรยากาศและเราสามารถดึงใครมา exclusive สัมภาษณ์กับเราได้บ้าง
จะเมาไหมเตรียมเรื่องเมาไหม
ไม่มี
เราต้องเป็นคนที่อยากรู้เรื่องชาวบ้านประมาณหนึ่งนะวันนี้
ได้เลยเป็นอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวพาไปเที่ยวงานเนาะไปดูไป
ได้คนเยอะมาก
สวัสดีฮะ
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มหรือยัง
เริ่มเลยเลียวผู้จัดการบอกเลียว
อ๋อเหรอเริ่มแล้วเหรอ เอาเบื้องหลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ท็อปฮะ
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
นอกจากบทบาทในจอภาพยนตร์จอแก้วจอเงินแล้ว
แล้วยังไง
วันนี้มาเห็นเป็น
เป็นดีเจครับ เย่เย่เย่ scratch แผ่นอยู่
หล่อเมื่อกี้เป็นดีเจเหรอไม่ใช่สิเป็น
ไม่ใช่สิเป็นนักร้องส
เอาเป็น
ิ
นักร้อง
มือกีตาร์หรือเปล่า
ดีแล้วหรอเป็นนักร้องกล้ามใหญ่คนหนึ่งบนเวที
ดีด้วยไปเรื่อย
ว้า
อุ้ยใหญ่เหรอ
เท่มากฉันอยากจะไปกัดมาก
ขนาดกล้ามยังใหญ่แล้ว
อย่างอื่น
แล้ว
แล้วขาจะใหญ่แค่ไหน
ก็ต้องใหญ่แหละ
โอ้ใจหาย
เพราะต้องรับน้ำหนักไง เพลงที่ร้องไปสองเพลงชื่ออะไรบ้างนะฮะ
ชื่อเพลงว่าเหงื่อไหลกับใจเลี้ยวครับ หรือว่าใจเลี้ยวเหงื่อไหล
เรามิกไปเลยเป็นเพลง
แล้วมิก
อย่ารวมกันเลย
เดียวกัน
ไม่ <laughs> ทำไมอ่ะ มันดูไม่ดีเหรอ
มันแปลกๆไหม
<laughs> ใจเลี้ยวเหงื่อไหลเหงื่อไหลใจเลี้ยว
ได้ไหม อ่ะก็ได้แหละถ้าว่าได้
ไหนลองพูด พี่
ใจเลี้ยวเหงื่อไหลหรือเหงื่อไหลใจเลี้ยวอ่ะเอ้ย
อุ้ยฉันชอบดูเพลงนี้
เอา
ไม่ใช่เราอยู่กับท็อปไง ไม่โฟกัสอะไรเลยตรงนี้ไป
อันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่เราทำอะไรก็ได้เหรอ
อะไรครับเนี่ย
วันนี้เป็นนักร้องขอ sample สักนิดนึงได้ไหมเพลงของเรา
เอาเงื่อนไหลฉันชอบมันเท่
ยิ่งเธอคือเอ้ยเอาแม่เพี้ยนเพี้ยน
แต่
เดี๋ยวไปบอกเขาสิ
หยุด เป็นความน่ารักของใครเอาไม่ใช่พี่โอ้โหพี่โต
ไม่ใช่เพลงนี้ ไป ไม่จบสัมภาษณ์วันนี้ไม่จบ
ฮ่า
เอาเพลงนี้แล้วกัน
ฉันก็ยังเดิน
ฉันว่ากลับมาเหงื่อไหลไม่ได้เลย
ผมกลับไม่ได้แล้วแป๊บนึง
ว่าแฟนได้ปะไปครับ
รักเธอความเห็นต่างเลยดูที่นะ
ช่วยด้วยเธอ
เธอเป็นแฟนฉันแต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอหลายอย่างอากาศร้อนๆมีเธอมาอ้อนคงดีแต่ถ้าเธอยังไม่หยุด
ฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ ไปก่อนก็ได้ ไม่ใช
เห็นความโอเคครับ
่
อากาศร้อนๆมีเธอมาอ้อนคงดีแต่ใจดี มาเป็นแฟนเราดีกว่า จบแล้วฮะ ร้องนิดนึง
นิดนึงนิดนึงเป็น sample
นิดนึง ไปฟังต่อที่ YouTube ครับเหงื่อไหล
อ่าฉันกด
เอ อ
subscribe แล้ว
ช่องชื่อช่องว่าอะไรครับ
ชื่อช่องว่า
อ้าวไม่ลืมอ่ะช่องพี่ท็อปเหรอ ชื่อค่ายหรือชื่อช่องพี่ท็อปจำไม่ได้
ค่ายครับชื่อค่าย
ชื่อค่ายนะกดไลค์กด subscribe แล้วกดฟังแล้ววัน
ชื่ออะไร
ใช่ชื่อ เราเป็นนักแสดงอยู่ในจออะไรอย่างนี้วันนี้มาเป็นนักร้องเนี่ยมันมีความแตกต่างกับที่เราเคยทำยังไงบ้าง
แตกต่างมากครับ เพราะว่าเราเป็นนักร้องเนี่ย เราเป็นนักร้องหน้าใหม่ ผมไม่ค่อยมั่นใจในเสียงร้องตัวเองเท่าไหร่พี่
โอ้พอจะตาย
เอาจริง
ไม่อวยเลยพี่โหมัน
จริง ๆ ทุกครั้งที่การร้องเพลงผมเนี่ยผมรู้สึกกดดันมาก เพราะว่า
อืม
ผมเป็นคนที่มีปมตอนเด็กเกี่ยวกับร้องเพลง
เอายังไงเล่าได้ไหมนิดนึง
เรา
ก็คือร้องไม่ค่อยตรงคีย์เท่าไหร่ แต่ในใจเราคือตรงคีย์เหมือน feel ใส่หูฟังแล้วร้องเพลง
คิดไปเอง คิดไปเอง
ใช่
แล้วมีเทคนิคอะไรพอโตขึ้นให้มันตรงอ่ะ
เรียนครับ
อ๋อ
ฝึกฝนฝึกฝนอย่าง
ง่ายๆเลย
<laughs> อ่านกก็ต้องหัดบินเนาะ
หนัก
ใช่เราก็ไปเรียนเพื่อเสริม trick แล้วก็ลองมาซ้อมเอง
ระหว่างร้องกับเต้นเนี่ยชอบอะไรมากกว่ากัน
จริงๆ ชอบเต้นมากกว่า
เออ
แต่เต้นไม่ค่อยจะได้ เรียนมาหลายรอบแล้วเหมือนกัน
มันยากไปหน่อยเหรอ
<laughs> มันยากเพราะว่าพื้นที่เราไม่พอซ้อมอ่ะ มันต้องซ้อมบ่อย
นี่ไงเอาแม่ตรงนี้เดี๋ยวซื้อให้
โอ
ดีครับพี่
้ เป็นใคร
พูดแล้วนะ
พี่กรณ์จดแล้วนะ
ความสามารถสูงสุดคือเป็นผู้กำกับ สุดยอดละตอนนี้ไม่มีเงิน ก็เลยรับงานไปก่อน
เก็บตังค์ไปก่อนเก็บตังค์ไปก่อน
เดี๋ยววันไหนถ้ามีเงินพอเดี๋ยวผมจะเป็นผู้กำกับ
นะหรือ
แล้วจะจ้างผู้พี่ไปเล่น
อย่าเลย
ไปเล่นว่ะ
เป็นนักข่าว
ไม่อ๋อโอเค
ไปเล่นเป็นนักข่าวเหรอได้ไปใช้ชีวิต
ได้
เป็นเรื่องสารแหน่
ฝากแล้วนะคะผู้กำกับหน้าใหม่ผู้จัดท่านไหนสนใจก็ฝากด้วยเลย
อ่า
เรียนจบเศรษฐศาสตร์มานะ
อ้าว
เป็นผู้กำกับเหรอ
แต่อยากเป็นผู้กำกับ
ได้มันเรียน
ได้ตรงสายจะตาย
ใช่ไหม
ได้ทำได้ใครก็ทำได้
ถูกถ้าพี่ท็อปอยากเป็นก็เป็นได้
ได้ ตอนนี้ผมคิด character พี่ออกเลย เป็นนักข่าวใช่ปะนักข่าวสายซิ่ง
อ่า
ก็คือขี่รถ drift
ให้ตายปะเนี่ย
ไม่แล้วเราก็ถือกล้องออกหน้าต่างใช่ไหมพี่แล้วเราก็
แล้วเราก็
ตามข่าวทำข่าวแบบสัมภาษณ์แบบใหม่ เราจะ
ตั้ง
แล้วเราสัมใครสัมใครถ้าเราต้องขับรถ
ปกติก็จะยืนสั มรถยนต์
สับรถยนต์
<laughs> ผมปิยวัฒน์ท็อปเอ้ยท็อปปิยวัฒน์ครับ
เออ
ฝากด้วยนะครับ ตัวนี้พี่พลอยฮะ ตัวนี้พี่นิวฮะ ฝากด้วยนะครับ ช่องติงติงติงหรือ
อ่า
Oxygen Official ครับ
ได้
เก่งมากขายเก่ง
เจอกัน
ขอให้ โด่งให้ดังกับเพลงนะพี่ท็อป
เดี๋ยวซื้อลำโพงก่อน
ปังปังเฮงเฮง จะได้ดัง
ดังแน่นอนซื้อลำโพงรอบเอวเลย
จ้ะ จ้ะ ตามสบาย
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
สวัสดีครับพวกเรา
เย้
สวัสดีครับผมริวครับ
สวัสดีครับผมต้องครับ
สวัสดีครับผมก้าวนะครับ
สวัสดีครับผมวินครับ
ผลงานแรกไหมเนี่ย
ตื่นเต้นฮะฝากซิงเกิลแรกของพวกเรานะครับ
เออ
ก็เป็นซิงเกิลเดบิวต์เลย
อืม
ชื่อเพลงว่าจะเป็นให้ได้เลยดีครับผมสามารถรับชมได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยครับ
จะเป็นให้ได้เลยดีคนที่เขารักจะเป็นให้ได้เลยดีคนที่เขาแค่แม้รู้ว่าทำยังไงเขาก็ไม่สนใจ เย้
เย้อุ้ยเสียงใส มีแก้วเสียงที่ดี วงเรานี้ร้องกับเต้นอะไรมากกว่ากัน
พอๆกันครับสำหรับในนามวง maniact นี่เป็นครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้างพอออกงานในวงของเราครั้งนี้เจอแฟนคลับ
ก็รู้สึกดีนะครับ วันนี้มีคนมาดูเยอะเลย แล้วก็พวกเราก็ซ้อมมาเต็มที่ก็จะพยายาม perform ให้เต็มที่ครับ
เออยังรออยู่ใช่ไหมเนี่ย
คิดว่าครับ
เราต้องขึ้นไปดูนะ เป็นกำลังใจให้นะขอให้ปังปังปุปุ
ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่แฟนๆชาวเมโลทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนครับ
ก็ขอให้แฟนๆชาวเมโลนะครับ มีความสุขตลอดปีเลยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ
คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราวง maniact ด้วยนะครับ คอย support พวกเราด้วยนะ
ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่กับพวกเราแล้วก็อยู่กับ Mellow POP เป็นนานๆนะครับ
เย้ตามไปดูน้องๆนะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ตายแล้วสกายเป็นคนแคะเลยอยู่ วันนี้มาร้องเพลงนะครับ
ใช่ครับมาร้องเพลงเพลงประกอบที่ของเรานะครับหวังว่าจะได้เจอทุกคนครับ วันนี้ก็อย่าลืมรอฟังเพลงพวกเรากันจะได้ยิ้มได้ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
นี่เขาไปเห็นบรรยากาศเวทีมาหรือยัง
ยังเลยครับ แต่คิดว่าต้องสนุกแน่นอน
เลิศนะ เตรียมตัวมาดีไหมพ่อ
ก็คือ warm เสียงมาตั้งแต่ตี 2ตี 3เมื่อวานแล้ว
ไม่นอนเหรอ
ไม่ยอมนอน
ดูหน้านี่ก็คือ น่าจะไม่ได้นอน
เรียกว่าเต็มตัวมาพร้อมแล้วกันครับ เพราะว่าเราก็อยากมอบความสุขกับทุกคนเหมือนกันท่านฮุกเราร้องว่าไง
มากเลยอ่ะ
เธอคือรักดี
เธอคือรักดีๆนับต่อจากนี้เขาใช้หัวใจเดียวกัน อาจจะคุ้นหูจากซีรีส์ของเราครับผม
จากซีรีส์เรื่องอะไรนะ
Wedding Plan The Series ครับใครคิดถึงก็สามารถตามไปดูย้อนหลังกันได้ที่ YouTube ไม่ก็iQIYI ครับผม
เราต้องไปซื้อดูตอนพิเศษนะมันลดนะบนที่นอนน่ะ
ใช่
ติดตามตึงใจนะพอบทที่ต้องเล่นซีรีส์กับเตรียมตัวมาเป็นนักร้องมาอยู่บนเวทีเนี่ยตื่นเต้นต่างกันไหมฮะ
คิดว่าก็ต่างครับ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือเราอยากมอบความสุขให้กับทุกคนเหมือนเดิมครับผม
ใช่
พูดน้อยจังเลยพ่อวันนี้
ต่างมากๆครับในกองเนี่ยมันก็จะมีความใกล้ชิดกันเจอหน้ากันทุกๆวันทุกๆวัน แต่ว่าพอมาเป็นเวทีแบบเนี้ยเราก็จะต้องมาซ้อมมาจากบ้านแล้วเจอทีก็ตึ้มบนเวทีเลย
โอ้ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้น
แฟนๆตอบรับดี
ตอบรับดีน่ารักมากครับทุกคนโอ้โหแถวยาวไปถึงถนนนะตอนนี้
มาซื้อไก่ทอดหรือเปล่า
น่าจะเป็นงั้น
น่าจะเป็นอย่างนั้น
พี่นิวขอบคุณครับ
หลอกหลอกนะกันในสุดถีวาระดีขึ้นปีใหม่ กูเข้าอย่างนี้เหรอ
เข้าได้เลย
ปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนดูแลตัวเองเยอะๆนะครับจะได้มีแรงสู้ต่อไปในทุกวันครับ
ถือโอกาส Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้าเลยนะครับทุกคนทิ้งสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบหรือว่าไม่ดีเนี่ยเอาไว้ปีเก่านะครับพอปีใหม่ปุ๊บแล้วก็เริ่มต้นใหม่ครับมีความสุขในทุกๆวันครับผม
เช่นกันน้องๆนะ
ยังไงก็ฝากผลงานในอนาคตของพวกเราด้วยนะครับก็ติดตามได้ใน MeWe Official ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผม
ใช่ครับรอเจอทุกๆคนอยู่นะครับในทุกๆงานเลย
โอ้เสียงคนมุก ลาก่อนน้องๆขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับ
hashtag สวัสดีครับ hashtag ครับ
สวัสดีครับผมเฟรม hashtag ครับ
สวัสดีครับผมภูมิ hashtag ครับ
สวัสดีครับผมหลุย hashtag ครับ
สวัสดีครับผมภูริ hashtag ครับ สวัสดีครับผมคิง hashtag ครับ
สวัสดีครับผมโฟร์ hashtag ครับ
สวัสดีครับ
ทางนี้
นึกว่าจะไม่เล่นแล้ว
สวัสดีครับผมวิลลี่ hashtag ครับ
วันนี้มาโชว์กี่เพลงของเรา
48 ได้ครับ
48แล้วต้องกลับขึ้นไปแล้วยังไม่ครบ
ยังไม่ครบแค่มาพักเบรกเฉย
วันนี้พวกเราก็เตรียมมา 3 เพลงซิงเกิลแรกของพวกเราชื่อเพลงว่า Supernova ครับผม
ฝากซีรีส์นะครับผมเรื่อง Beyond the Star นะครับผมเส้นทางรักพิชิตดวงดาวนะครับผมฉายที่ช่องอมรินทร์ทีวี 34 นะครับเวลา 4 ทุ่ม 45 นะครับแล้วก็เวอร์ชัน uncut ที่iQIYI นะครับถัดมา 1 ชั่วโมงครับผมพวกเราเนี่ยก็เล่นกันทั้งวงเลย แต่ว่าวงอาจจะแตกกันเป็น 2 วง ต้องลองมาดูกัน
ฝากคีตากันนาทีด้วยนะครับใน Beyond the Stars เส้นทางรักพิชิตดวงดาว เข้าไปดู Uncut Version ใน iQIYI นะครับ รับรองความแซ่บทุก episode นะครับ
กี่เมตรครับ
ผมว่าพริกก็สู้ไม่ได้ครับ เฮ้ยเขิน
เพลงที่ 2 ของพวกเราที่ปล่อยให้ฟังมาสตรีมมิ่งแล้วเรามีท่อนฮุกมาฝาก มีพวกเราเรียงรายบนฟ้าไกล พาเธอไปยังหมู่ดาว Dancing under the จุดฟ้าฟ้าประกายด้วยแสงไฟ Let's build this beautiful night all night นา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  Dancing under the
ฝาก hashtag ด้วยเนาะ
Happy New Year 2024
บ๊ายบาย
เอาใหม่ไหม
ขนาด happy ยังไม่พร้อมกันเลย
อุ้ยเพลงนี้เพราะ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
คิดถึงจังเลย ชื่ออะไรอ่ะ
สวัสดีครับผม โฟกัสครับฟอร์ปุยวีครับผม
วันนี้มาให้กำลังใจ hashtag เหรอ
ใช่ครับ
ตอนนี้ซีรีส์เรา on อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เรื่องอะไรนะ
เรื่อง Beyond the Star ครับผมเส้นทางรักพิชิตดวงดาวครับซีรีส์เกี่ยวกับเหมือนชีวิตเด็กที่ตามล่าความฝันนะครับผมเป็นแบบเป็นเด็กฝึกที่ออกมาเป็นแบบบอยแบนด์เป็นวงอะไรอย่างงี้ครับ
ตามฝันกันแซ่บเลยเนาะ ตามไปตามมามันไปลงอ่างนั้นได้ยังไง
เอ้าเขินมากเลย
มันเป็นไงเข้านางกับพี่เขาเนี่ย
ก็ไม่รู้ครับทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
ไวมาก พอเตรียมตัวถ่ายทำแล้วว่า on air แล้วเนี่ย
ครับผม
เป็นไงบ้างอ่ะ
รู้ผมเขินเขินตื่นเต้นเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วย
เขินทำไมอ่ะ เห็นตัวเองไงเหรอ
ใช่
น้องเขินขนาดนี้ก็ต้องตามดูเนาะ
ครับผมก็ยังไงฝากซีรีส์ของผมด้วยนะครับ Beyond the Star ครับผมเส้นทางพิชิตดวงดาวสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับ ก็มาดูกันนะครับแล้วก็
เทปนี้ on ก็น่าจะเป็น EP 8
โอเค ก็คือจบพอดี ก็ดีแล้วคนจะได้ไม่ต้องรอทุกอาทิตย์ก็ได้ดูรวดเดียวเลย ใช่ครับในวาระปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงก็เดินทางปลอดภัยนะใครเดินทางไปไหนครับ
เออ บ๊ายบายนะ ขอบคุณนะโฟกัส
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ็มไฮสวัสดีครับ พวกเรา THE7 ครับ
เย้อย่างเท่
สวัสดีครับ ผมชื่อพีนัทครับ สวัสดีครับ ชื่อยูวอนครับ
สวัสดีครับ ผมโยโย่ครับ
สวัสดีครับ ชื่อป่านะครับผม
สวัสดีครับผมชื่อยูมินครับ
สวัสดีครับอบนะครับ
อย่างเท่
ครับเรามาร่วมงาน Mellow POP นะครับวันนี้เราเตรียมมา 2 เพลงด้วยกัน เพลงแรกก็ชื่อว่าเป็นเพลงที่ทำให้พวกเราได้รู้จักทุกคนนะครับชื่อเพลงว่า Get Loose นะครับซึ่งเป็น debut single ของพวกเราเอง ตอนนี้ก็ล้านวิวแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับแต่วันนี้ไม่ได้มาโชว์เดียวนะ
อีกโชว์หนึ่งเป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะผมมีชื่อเพลงว่า Good Night นะครับหรือฝันดีรอบที่ร้อยครับ
อย่าลืมห่มผ้านะ อย่าลืมปิดไฟนะ ตั้งนาฬิกาปลุกหรือยัง ถ้าจะกลัวไม่ตื่นให้ฉันถูกปลุกได้นะ อีกนิดเดียวก็คงจะไป
นั่นเราเข้านอนแล้วใช่ไหมฝันดีรอบที่รอ
ติดตามตารางงานแล้วก็ข่าวสารของพวกเรา THE7 นะครับ ได้ที่ THE7 Official ทุกช่องทางเลยครับผม ทุกแพลตฟอร์มจะมี IG ส่วนตัวของน้องให้ติดตามกันด้วยครับ แล้วก็ฝากพวกเรา THE7 ด้วยนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนเนาะลาก่อน thank you so much ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพวกเรา DVI
สวัสดีครับตังครับ
สวัสดีครับสมุยครับ
สวัสดีครับชีต้าครับ
สวัสดีครับป๋อครับ
สวัสดีครับอูอูครับ
สวัสดีครับแฟนครับ
You got to go now เลิกดิเลิกดิเลิกกับเขา เอาดิเอาดิ take him out เพราะเธอเพราะเธอไม่ควรต้องเจอคำว่าเสียใจ now เลิกดิเลิกดิเลิกกับเขา ไม่ต้องกลัวจะเหงา คิดดูให้ดี
มีใครที่ดีรอเธอตรงนี้ right now
เย้อันนี้คือซิงเกิล2เป็นเพลงล่าสุดของพวกเราครับผม และยังมีอีกเพลงหนึงก็คือ Sugar ด้วย เป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเราเพลงแรก
ทุกคนสามารถดูทั้ง MV Second Chance กับ Sugar ได้ทาง Official DVI ใน YouTube ครับ
เย้
เย้
ผมชิต้าเป็นตัวแทนจาก DVI นะครับ ก็อยากจะขออวยพรทุกคนนะครับ ในช่วงปีใหม่ที่เป็นเทศกาลนี้ก็ไปเที่ยวที่ไหนปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ขับรถที่ไหนก็ safety safety นะครับผมแล้วก็ปีใหม่นี้มีอะไรดีๆ เข้ามา ปีเก่าอะไรไม่ดีก็ไป ปีใหม่อะไรดีเข้ามา ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้ว
ถูกแล้วครับ โอเคขอบคุณครับ
ทำมือตามไม่ทันเลย
ถึงชาวรัฐทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะมางานนี้หรือว่าไม่ได้มาก็ขอให้อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานที่จะมาในอนาคตด้วยนะครับ ก็พวกเราจะทำออกมาให้ดีที่สุดครับผม
ขอบคุณน้องๆนะฮะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
What's up planb สวัสดีครับ พวกเรา planb ครับ
เย่ได้พลังงาน
สวัสดีครับ ผมชื่อวิครับ ผมเป็น leader แล้วก็แรปเปอร์ครับ
สวัสดีครับ ลอยครับ เป็น main vocal ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อฮาวเป็น vocal จาก planb ครับ
สวัสดีครับผมเจมส์ครับผมเป็น main rapper ครับ
สวัสดีครับฮันครับ 보컬 래퍼 막내
โย่มังเน่
แรปแบรนด์เหรอแรปเปอร์เหรอ dance ใช่ไหม
ใช่ครับ
คน dance หมดเลย
อ๋อดี
dance เก่งมากครับ
นะวันนี้มาร้องกี่เพลงฮะ
สามเพลง
สามเพลง
Overflow ชื่อ
Overflow
ครับใช่
จงเธอเทความรักจนล้นจนล้นในใจ ล้นไม่ไหวให้เก็บยังไง Overflow flow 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 yeah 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 oh baby หาที่ว่างให้เธอไม่ไหวใจกว้างแค่ไหนก็ยังล้น
เราน่ารักไหมครับ
อะไรนะ
น่ารักไหม
น่ารักมาก so cute
เก่งไหมครับ
เก่งไหมครับ
เก่งมาก smart เวอร์
ช่องทางการติดตามนะครับ มีทั้ง YouTube Instagram TikTok แล้วก็ X นะครับ Plan B_OFC ครับ
행복하시고 새해 복 많이 받으세요.
โอ้ thank you
ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
祝大家新年快乐 Happy New Year！
Happy New Year นะครับผมปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
정말 Happy New Year입니다. 새해 복 많이 받으시고 새해에는 정말 좋은 일만 가득하시길 바라겠습니다. 감사합니다.
เย้เดี๋ยวตามดูนะครับ
오랜만에 팬분들 만나서 무대하게 됐는데 오랜만에 만나서 너무 정말 좋고요. 다음에 또 기회가 되면 또 이런 자리가 있었으면 좋겠습니다. 감사합니다. 사랑합니다.
ก็ช่วยฝากติดตาม Plan B ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สัญญาว่าพวกเราจะมีอัลบั้มหน้าแน่นอนครับ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานแฟนๆนะครับ希望我们今后可以能够多多见面，然后非常的想念大家，我们也会有更多把更多更好的舞台和作品带给大家，谢谢。
อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเรา planb มาตลอดนะครับ99นะครับผมเพิ่งมีชื่อด้อมไปนะฮะแล้วเรารู้ทุกคนคาดหวังกับ planb วงของพวกเราอย่างมาก พวกเราก็ตั้งใจและเต็มที่กับมันมากๆ เพื่อจะให้เป็นตามที่ทุกคนหวังนะครับผมในปีหน้านี้ก็มีอะไรดีๆเข้ามาแน่นอนครับผมรอดูกันด้วยนะครับ
네. <laughs> mellowpopthakyouparty 너무 소중하고 재밌었던 시간이었던 것 같고요. 팬분들도 너무 오랜만에 만나서 너무, 너무 좋았는데 10분밖에 안 돼서 너무 아쉽습니다. 다음에는 더 오랫동안 만나고 재밌게 놀아봐요. 감사합니다.
เย้ไว้เจอกันนะ See you next time นะ Thank you so much ครับ
สวัสดีครับโอ้ดีใจมากเลยครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ได้มาร่วมงานปาร์ตี้แบบนี้โหคึกคักมากเลยนะข้างในอ่ะเหมือนงานปาร์ตี้จริง ๆ เลยครับ
ชุดก็ธีมนะ
ใช่ ก็เขาบอกว่าเขียวน้ำเงินไม่ถนัดน้ำเงินถนัดเขียว
แล้วดูชุดพี่นิว
ได้ไหม
ถ้าไปยืนสี่แยกก็คือเหมือนไฟแดงเลยฮะผมกับพี่ใช่เลยครับ
ไฟเขียว
ครับผม
คือคืนแค่ไหนเนี่ยเตรียมตัวมา
เตรียมเพลงมาโปรโมทด้วยครับเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกมาครับคืนนี้ออกใหม่ครับเป็นเพลงชวนเที่ยวเลยครับใช่ครับก็เนี่ยครับเป็นเพลงชวนให้ทุกคนออกมาปาร์ตี้แบบในงานวันนี้เลยใช่ครับผมขอฝากด้วยครับเพลงคืนนี้ออกใหม่นะครับอยู่ในแพลตฟอร์มทุกๆแพลตฟอร์มเลยของ GMMTV และ Riser Music ครับ
ครับผม
ตามไปดูนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีสุดหล่อพี่
สวัสดีครับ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 
มางาน Mellow Party ยังไงวันนี้
มางานครับ มาก็มาร่วมมันเป็น thank you party เนาะเป็นช่วง festive แล้ว Mellow เขาก็จัดแบบ thank you แฟนๆเราก็มาร่วมสนุกด้วยครับแฟนคลับเยอะแฟนคลับเยอะมากเลย แล้วข้างหลังนี่บอกเลยว่าศิลปินเยอะแยะไปหมดเลย
เยอะเยอะ
เยอะไปหมดเลย หลายคนมาก
แต่ว่าเยอะ
เยอะเยอะมากเยอะจริงๆ
แล้วน้องก็จะมีผลงานกระซิบมาว่ามีอัลบั้มใหม่นะฮะ
ปล่อยไปแล้วครับ ปล่อยไปแล้ว 12 เพลงครับผม ชื่ออัลบั้มว่า The Secrets of the Universe
น็อกนี่อยู่ในนั้นปะ
น็อกอยู่ในนั้นด้วย
พี่ฟังพี่ชอบมาก
ขอบคุณมากครับ
เราต้อง
มีอีก 12 เพลงเลย
เราต้อง react แล้วนะ
ได้ครับฝากด้วย
ฝากอีกแล้ว
ฝากเลยตรงนี้เป็น digital footy ไปเลยว่าต้อง react 3เพลงครับเขาให้เวลา 15 นาทีเพราะศิลปินมันเยอะมากต้องไปแบ่งกันใช่ครับฝากอัลบั้มนะครับ The Secret of the Universe นะครับผมแล้วก็ปีหน้านะครับคอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับ
ใตื่นเต้นที่จะไปพี่สัญญา
ใช่ครับ ได้เลยครับได้เลยฝากด้วยฝากอีกแล้ว
พี่จะซื้อบัตรไปให้
ได้เลยครับได้เลยวันที่ 23 มีนาครับผมที่ธันเดอร์โดมครับชื่อคอนเสิร์ตว่านนน Born to Be ครับ
โอเค
เราจะไปจองบัตรแพงสุด
ได้
ได้เลยครับ
ข้างหน้าอยู่กับน้อง
เดี๋ยวน่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งกันเร็วๆนี้
ในช่องทาง official ใดบ้าง
GMMTV เลยครับ
GMMTV
ใช่แต่ของผมก็น่าจะแจ้งเหมือนกันครับก็
โอเค
IG ก็ณนนท์_กรภัทรครับผมก็ปีใหม่ขอให้เป็นปีที่ราบรื่นนะครับไม่มีอุปสรรคอะไรมากนะครับเป็นปีที่ยิ้มง่ายๆยิ้มง่ายๆมีความสุขง่ายๆนะครับผมแล้วก็ขอให้เรียกว่าได้ทำแต่สิ่งที่ชอบได้แต่ทำแต่สิ่งที่รักครับ
โอเคเราเหมือนกันนะขอให้เฮงๆปังๆ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
จะตามดูไปเรื่อยๆ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชุดนี้มีธีมไหมเนี่ย
มีธีมครับวันนี้จริงๆเป็นธีมลายดอก เขาบอกว่าลายดอกหรือว่าสีนีออนแล้วก็เลยจัดลายดอกมาเบลอเลย อย่างนี้
วันนี้มาร้องเพลงกี่เพลงฮะ
3เพลงเป็นเพลงเดี่ยว2เพลงครับผมแล้วก็มีเพลงที่ขึ้นไปร่วมแจมกับพี่เจลเลอร์อีก1เพลงตื่นเต้นครับเห็นตั้งแต่มาแล้วก็คือแฟนคลับแน่นมากทุกคนดูตั้งตารอการมาของเรามากแล้วก็เลยเอายังไงดีวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงที่เราร้องกันบ่อยๆครับเป็นเพลงของตัวเองด้วยแต่ก็ยังมีเพลงที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนด้วย
อาจจะมีผลงานอะไรไหมฮะพักนี้
กำลังทำโปรเจกต์ใหม่อยู่ครับเป็นโปรเจกต์เพลงนี่แหละครับยังไม่มีการปล่อยออกมาใช่ยังไงต้องฝากทุกคนติดตามผลงานเก่าก่อนแล้วกันนะครับผม ฟังวนๆครับ shot feel แรงไปไหมนะฮะ สามารถติดตามชม MV ได้ผ่านทาง YouTube Insight Entertainment นะฮะ
ตามดูเสมอนะ
ว้าวฝากจะปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ ขอให้ใจดีกับทุกๆคน แล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะครับผม
ขอบคุณมากนะน้องนะ
ครับผมพี่เช่นกันนะครับ
สวัสดีครับไทโอครับ
ติเตอร์ครับ
One two เธอไม่ต้องโทรหา The connection's gone girl yeah อย่าโทรหาฉันอีกต่อไป Don't wanna be your ที่พักใจ ให้ฉันเป็นสัญญาณที่หายไป
So why'd you call me? Why'd you call me? Why'd you call me? เธอไม่ต้องโทรหา The connection's gone go yeah อย่าโทรหาฉันอีกต่อไป Don't wanna be your ที่พักใจ ฉันเป็นสัญญาณที่หายไป So why'd you call me? Why'd you call me? Why'd you call me now?
Wow Amazing ของพระเจ้าของเสียง
ที่มือไม่เป็นอุปสรรคต่อการเต้นเมื่อกี้เลย
ชิลมากครับสนุกดี
เออเตรียมมาขึ้นเวทีกี่เพลงคะเนี่ย
สามเพลงครับ ก็คือมีเพลงเมื่อกี้ครับ Call Center ครับ แล้วก็ Move On แล้วก็ Relationship ครับ
เป็นไงบ้างนี่ลองไปยัง
ยังเลยครับ ยังเลยครับ
อยู่
ตื่นเต้นมากจริงตื่นเต้นมากเพราะแอบเห็นบรรยากาศงานข้างในนิดนึงแล้วเขาแบบ joy กันมาก
ใกล้ชิดเนาะ
ใช่เออเดี๋ยวใกล้ชิดใช่ครับ น่าจะแบบสนุกอยู่ครับ
ตื่นเต้นมากครับ อย่างแรกตื่นเต้นมากครับ like also very happy to be on stage again นะครับ แล้วก็เจอกับทุกๆคนก็ตื่นเต้นมากครับ วันนี้น่าจะสนุกมากครับ เพราะว่าดูบรรยากาศแล้วดูที่แล้วดูที่ทุกอย่างแล้วเราดูแบบมี artist หลายคนก็น่าจะเป็นวันที่สนุกมากครับ
ก็ซิงเกิลล่าสุดครับ Call Center นะครับ thiotutor ครับ ก็ up now music streaming music video in Two Floor Entertainment นะครับ ใน YouTube ครับผมก็ต้องผลงานต่อไปก็ต้องรอติดตามดู
ใช่แล้วติวเตอร์
คนฟังเพลงเราเนี่ยต้องเป็นเพื่อนอายุใกล้ๆกันไหมหรือว่าใครที่เป็นแฟนเพลงเรา
โอ้จริงๆ ไม่จำเป็นกันนะ ถ้าคนที่ชอบฟังเพลงแนวพวกเราก็ฟังได้ทุกคนครับ แต่ว่าถ้าญาติๆได้อย่างเช่นแบบยายเตอร์อะไรเงี้ยเขาจะบอกว่า
ยายฟังได้
ร้องอะไรก็ไม่รู้ร้องฟังไม่ออกอ่ะ feel นั้น
ทุกคนในครอบครัวชอบหมดเลยชอบหมดเลยใช่ครับอากงชอบร้องเพลงแต่อากงยังไม่ได้ร้อง call center move on หรือ relationship น่าจะไม่ใช่สายอากง แต่ว่าก็อยากเห็นอากงร้องเพลง
เราน่าจะจับ
ของไทโอเตอร์
อากงยูกับยายไอมารวมด้วยกันเขาน่าจะร้องเพลงแนวเดียวกัน
ควรร้องเพลงแนวเดียวกัน
เพลงของเรา
ใช่เอาเพลงของเราน่าจะไม่ฟัง
น่าจะไม่ฟัง พูดอะไรเนี่ย Happy New Year guys นะครับก็ wish you guys the best นะครับ whether that be in health or in safety I always wish you guys wherever you go may you find happiness whether that be alone or with someone or with a family ก็ thank you so much for always supporting us and supporting everyone around you and thank you so much for being you ครับ
Yeah.
ปีใหม่แล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่อยากให้เครียดมากๆ ขอขอบคุณที่ support พวกเราตลอด แล้วก็อยู่กับพวกเรามาตลอดครับ ขอบคุณมากครับฝากติดตามนะครับ
ตามฟังนะผลงานเพลงเรื่อยๆนะน้องนะ